สวัสดีครับ กำนันแย้มปู่กับหลานน้อยครับผม เมื่อนี้ก็มาอยู่ วัดคือเก่านะครับ มาจังหันนะครับ มาจังหันที่วัดบ่อน้ำคือเก่านะครับ ตอนนี้ก็ ถ่ายคลิปหลังจากที่พระคุณเจ้าหลังจากที่รับพรแล้วนะครับ หลังจากที่รับพร ยกพระเขาประเคนพระเขาเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้มีพ่อออกผู้ชายมาผู้เดียว กำนันแย้มมาผู้เดียวนะครับก็คงจะ มาแทนเพิ่นนะครับ ปกติก็มาคู่กันหรือว่ามาแหน่บ่มาแหน่แต่มื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะครับ 2-3 มื้อ 2-3 มื้อก็มาซุมื้อนะครับได้มาประเคน พระเขาหลวงปู่หลวงตาเพิ่นเนาะ ส่วนแม่ออก ผู้หญิงเพิ่นก็ไปย่างเลาะนะครับรอที่จะเก็บ ล้างถ้วยล้างชามนะครับล้างถ้วยล้างชามกวาดศาลาเนาะครับ อากาศมื้อนี้บ่หนาวปานใดก็คง อยู่ 17 องศาของเมืองอุดรเนาะ เย็นสบายเนาะ เย็นสบายดี 17 องศา มื้อนี้ก็วันที่ 10 แล้วนะครับ 1 เดือนนะครับ 1 เดือนผ่านไปไวคือจังฝันคือจังขี่ตัวนะครับ มื้อนี้เป็น ครบ 1 เดือนที่กำนันแย้มได้กลับมาอยู่กับหลานเนาะกลับมาอยู่กับลูกกับหลาน ในเมื่อฟื้นฟู ครอบครัวฟื้นฟูสภาพจิตใจของลูกของหลานเนาะครับ ครบ 1 เดือนไวไวไวเหลือเกินเนาะครับ ปีหนึ่งก็คราวเดียว ถ้าเราบ่เฮ็ดหยังให้เรานอนอยู่ซื่อๆนี่ปีหนึ่งโอ้ รู้สึกว่าเสียดายเวลานะครับ ในแต่ละมื้อเราต้องหาแนวให้เจ้าของเฮ็ดนะครับ อย่าเป็น ผู้ที่เฮ็ดให้เสียเวลาเปล่าประโยชน์นะครับผม กลับไปนี่ก็สิไปพาลูกเฮ็ดสวนผัก นะครับถ้าเฮ็ดงาน แหน่ เฮ็ดงานงานหลวงงานหลานบ่ให้ขาดจักอย่างเนาะครับผม งานในห้องก็เฮ็ดคือกันนะครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆขอบคุณ FC นะครับขอบคุณพี่น้องเฮาที่ ติดตาม ช่องปู่กับหลานน้อยมา ครับ ที่ผมกลับขึ้นมาอยู่อุดรเนี่ยผมเริ่มถ่ายคลิปวันที่ 12 นะครับ ก็รอเบิ่งวันที่ 12 นะครับวันที่ 12 นี่ ยอดรายได้ ทาง YouTube เพิ่นได้แจ้งขึ้นมานะครับว่าจะ ได้ส่ำใด ขอบคุณพี่น้องเฮาที่กลับขึ้นมาติดตามขอบคุณ ที่คอมเมนต์นะครับยินดีตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับผม ตอบทุกคอมเมนต์ นะครับบ่ให้พลาดเลยนะครับบ่ให้พลาดบ่ให้ผ่านถึงจะโดนปานใดก็ช่างตอบคือเก่า มื้อวานหรือมื้อก่อนเนี่ยผม ไป ไล่ตอบคอมเมนต์ให้ช่องยายโตคนอุดร นะครับ ก็ รู้สึกว่าจะ 4 ปีขึ้นหลังก็มีนะครับก็ตอบบ่ไหวนะครับ ใช้เวลาตอบคอมเมนต์อยู่ 4 ชั่วโมง ใช้เวลาตอบกดหัวใจกับกดไลค์นะครับ กดถูกใจให้กับกดหัวใจให้ ที่เพิ่นคอมเมนต์มาใหม่ๆผมก็ตอบเป็นคำเว้านะครับ คือเขียนตอบพิมพ์ตอบ แล้วหลังจากนั้นผมก็ กดหัวใจกดไลค์ให้เบิดทุก คอมเมนต์นะครับเบิดทุกคอมเมนต์เลย ตอบมือถือบ่ไหวนะครับ ใส่มือถือบ่ไหวเปิดคอมขึ้นมาตอบ ใช้เวลา 4 ชั่วโมง <laughs> ยังค่อยเบิด ไล่เบิ่งคักๆแล้วก็โอ้อ่านเบิ่งก็ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายนะครับ ที่เบิ่งแต่ละคอมเมนต์ ดีใจหลายนะครับ ดีใจนะครับ มีล้วนแล้วแต่ FC ตัวจริงทั้งนั้นนะครับ ผม เป็นห่วงเป็นใยอวยพรนะครับ คิดฮอดคิดถึงนะครับ ล้วนแล้วมีแต่แนวมีแต่ความทรงจำที่ดีๆนะครับ ช่องยายตัวคนอุดรกลับขึ้นมาแล้วนะครับก็อาจจะบ่ได้ถ่ายซุมื้อนะคือให้ นายแซกกับใบเตยพ่อกับลูกเป็นผู้ถ่ายเฮ็ดกับข้าว เมื่อได้เฮ็ดกับข้าวก็ถ่ายนะครับ เมื่อได้ซื้อกับข้าวถุงก็คงจะบ่ได้ถ่ายเนาะ ก็ให้ถ่ายทำ ลงคลิปในช่องของแม่นะครับ สลับกับช่องนายหนวด ช่องของ นายแซกพ่อน้องใบเตยเนาะ ส่วนช่องของปู่กับหลานน้อยเนี่ยก็สิ ตลอดนะครับ คือผมจะถ่ายลงตลอดถ่ายคลิปลงทุกๆเหตุการณ์จะไม่พลาดทุกเหตุการณ์ พี่น้องติดตามครอบครัวผม ชีวิตของครอบครัวผมก็เหมือนกับติดตามซีรีส์ชีวิตนะครับ ว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดมื้ออื่นเป็นจั่งใดนะครับถ่ายทันทีลงทันทีบ่มีดองคลิปนะครับ ผม เหตุการณ์วันต่อวันนะครับ ผม เว้า ไว้หลายแน่แล้วนะครับมื้อนี้อยู่เทิง ศาลานะครับบ่ ได้ย่างอ้อมศาลานะครับ <laughs> อากาศพอดีพอดีมื้อนี้ ก็มีแม่ออกเพิ่นนะครับ เห็นบ่ นี่ เพิ่นมาวัดก็มาทำความสะอาด มาทำความสะอาดกวาดวัด ปัดกวาดศาลาได้อานิสงส์นะครับ ผมได้อานิสงส์ กวาดวัดปัดศาลา ได้อานิสงส์เฮาเฮ็ดหยังก็เฮาก็ได้อานิสงส์ขอแต่ว่าเฮาทำด้วยใจเนาะ แต่ว่าส่วนผมว่าผมเฮ็ดห้องบันทึกเสียง ผมหากินนำเสียง ผมก็เลยสิทานเสียงทานบริจาคทั้งเสียงนะครับ ในเมื่อเพิ่นมีการมีงาน ผมก็จะมาเปิดเครื่องเปิดเสียง เอาสิ่งที่เกี่ยวกับเสียงมาบริจาคมาทานมาถวายนะครับ มาเฮ็ดเกี่ยวกับเสียง ซึ่งศาลาหลังใหม่นะครับศาลาหลังใหม่ผมก็ ปวารณาไว้แล้วนะครับถ้าเพิ่น ให้เพิ่นนั่นซะก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ศาลายังบ่ทันได้แล้วก็บ่รู้ว่าอีกสิอีกโดนปานใดเนาะ ทุนมันน้อยค่อยเฮ็ดไปปีละประมาณปีละล้านเนาะครับ รายได้ประมาณปีละล้านหรือปีละล้านกว่าๆหลักศาลาหลังใหญ่นะครับ ก็เฮ็ดมาตั้งแต่ปี55พู้นนะ9ปีแล้วยังบ่ทันได้เสร็จเนาะครับ ผมก็สิ เฮ็ด ปวารณาไว้ว่าสิถวายเครื่องเสียงนะครับ จะมาติด ลำโพงเหมือนห้องหอประชุมนะครับ ลำโพงมาติด ไว้กับเสา ศาลาทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็เครื่องเสียงก็ จะเฮ็ดจัดบอกไว้เลยเครื่องเสียงจะติดตั้งไว้ตายตัวแล้วก็ เวลาสิใช้งานก็คือเปิดไฟขึ้นครับคือขึ้นเบเกอร์ป๊อกบาทเดียวก็คือสามารถเว้าไมค์ดังโลด เพราะว่าเครื่องเสียงในศาลาเนี่ยมันบ่แม่นเครื่องเสียงที่จะเหมาะกับการ เปิดเพลงรื่นเริงเฮาเอาไว้สำหรับการใช้ไมค์ เว้าไมค์ในพิธีการต่างๆหรือวันพระวันศีลวันเจ้าหยังต่างๆนะครับ ยามวันบุญวันงานก็ไว้ถ้ารับกัณฑ์เทศน์กัณฑ์ร้อนไว้ถ้ารับกัณฑ์รับหยังนะครับให้ศีลให้พรพ่อออกแม่ออกนะครับสำหรับเครื่องเสียงชุดนี้ ก็งบก็ยังบ่ได้รู้เพราะว่าฮอดมื้อที่เฮ็ดมาก็ต้องไป ปรึกษาทางร้านเครื่องเสียงให้เขาเจ้ามาเบิ่งให้ก็ประเมินราคาเนาะจั่งค่อยจะ ดำเนินการ ก็คงจะบ่เกิน 4-5 หมื่นหรอกครับ งบประมาณก็คงจะบ่เกินน่าจะเกิน 50,000 นะครับผมวางเป้าไว้ประมาณ 50,000 บาท นะครับ มีกำลังพอก็สิเฮ็ดนะครับแต่ว่ารอศาลาจักหน่อยนะครับ ก็รอเบิ่งว่าบุญเดือน4บุญเดือน4คงจะบ่ทันดอกบุญเดือน4เพราะว่าตอนนี้งบบ่มีนะครับงบผมบ่มีผม ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่ง คือกันนะครับ กลับมานี่ผมมาเริ่มต้นนับหนึ่งเริ่มเงินที่ บาทหนึ่งในกระเป๋านะครับผมก็มาทำงานเอา นะครับค่อยทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็มา เฮ็ดบ้านเฮ็ดซองนำ จัดแจงบ้านเรือนหม้องอยู่หม้องเซาสวนผักสวนหญ้าก็ ทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นเนี่ยซื้อใหม่เบิดเนาะ อ่ะ ก็เว้าสู่ฟังซื่อๆนะครับเว้าไว้เนาะครับยังบ่ทันเฮ็ดมื้อนี้ดอก มื้อใดผมพร้อมผมหยังผมสิมาถ่ายมาเว้าสู่ฟังเนาะ มีผู้เพิ่นอยากร่วม โมทนานำมีผู้อยากร่วมสมทบนะครับสมทบบุญ มาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันไว้ในชาตินี้เนาะครับผม ก็เลยว่าเว้าสู่ฟังไว้ซื่อๆนะครับ ว่าศาลาหลังใหม่นี่ผมปวารณาไว้ผมสิถวายเครื่องเสียงเนาะ เครื่องเสียงเครื่องที่เป็นของสาธารณประโยชน์นะครับผม เอาไว้ส่ำนี้ก่อนหลวงตาเพิ่นคือสิ นั่นแหละสิได้ย่อพระเข้านะครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ